สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
โรงแรม
ไอบีช
ไอบีส บัดเจ็ต แอมบาสเดอร์ ปูซาน
แถวนี้เขาเรียกอะไรคะ
แฮอึนแด
แฮอึนแดเหรอคะ
ตอนนี้อากาศ
ปูซาน
6 องศาหนาวไหมคะ
ถ้าถามตอนนี้ใส่เสื้อมันก็เลยไม่หนาวแต่มีลมพัดหน้าเย็นๆค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ค่อยไหวอะค่ะ
6องศานี้เย็นกว่าตู้เย็นนิดนึงเองนะ
เหรอคะ
อ๋อ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่2แล้วพอดีเมื่อคืนมัวแต่หิวก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปว่ามาพักกันที่โรงแรมไหน
เหรอคะ ค่ะเรามาดูรอบๆสูงสูงสูงกี่ชั้นคะ
นี่โรงแรมสูงสูงแล้วดูสิ สูงปี๊ดเลย
กี่ชั้นกี่ฮะกี่ชั้นคะ
26ชั้นแน่
26 ชั้นเราถ่ายวิวรอบๆหน่อยค่ะหมุนค่ะ
หมุนค่ะ
หมุนค่ะแล้วเราก็หมุนไปด้วยสิคะหมุนค่ะช้าๆสิคะตากล้อง
ออกกลับไปที่เดิมแล้ว หิว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันแล้วนะคะ
เนี่ยตามหน่อยสิคะคนเนี้ยไม่ยอมตามเลยค่ะตัวแข็ง
เดี๋ยวไปดูว่าข้าวเช้ามีอะไร
โอ้โฮหิวขนาดนั้นเลยเหรอคะตื่นเช้าก็เลยจะไป
กัน นะ เจอกันบนข้าวเช้า
โอเคค่ะ มันคืออะไรมั่งเหมือนพวกกิมจิ
ก็กิมจิสิ
ไอ้นี่อัลมอนด์แน่
เออเห็นบอกฝนตกแต่มันไม่หนาว
พี่ต้นอร่อยไหม รสชาติพอดีเนาะอาหารเกาหลีเป็นยังไงมั่งคะ อาหารเกาหลีอร่อยดี อืมแกะละครับเป็นยังไงมั่งครับอาหารเกาหลี
โอ โอเค
โอเคใช้ได้เนาะอาหารเกาหลีกับอาหารฝรั่งชอบอันไหนมากกว่า
ใช้ได้ อร่อย เกาหลี
โอ้ทำไมชอบอาหารเกาหลีมากกว่าล่ะ
มันมี เต้าเจี้ยว
อ๋อ
มันมี เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
กิมจิ
กิมจิ
มันเหมือนอาหารีจีน
ม เต้าหู้ใช้ได้
ได้ได้ มีหน้าดีกว่า กลับมาเกาหลีจนถึงตอนนี้เจออาหารเกาหลีที่ถูกใจหรือยังคะ
อืม
ขนม ขนมนี่มันอาหารเกาหลีตรงไหนครับ
อร่อยทุกอย่าง
อืม ก็สลัดข้าวต้มถ้าจะบอกอาหารก็คือข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้มอร่อยสุด
ข้าวต้มกับปลา
อืม
ค่ะ
ปูไม่อร่อย อร่อยอร่อยน้อยกว่า
พอก่อน พอก่อนนะคะเจ็บเหงือกค่ะ <chuckles>
เอ้า ดูรูปปั้นนี้หน้าตาดุดัน พอหันลงมามองข้างล่าง ก็พบคนหน้าตาดุดันหนึ่งคนเช่นกัน ใครหน้าดุกว่ากัน
<chuckles>
แม่แหม่มล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
หมดเช้าวันนี้วันที่2เราไปไหนกันมามั่งนะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกวัดอะไรคะเนี่ย
เธอหัวเธอบังเจดีย์อ่ะ
ค่ะ
วัดแฮ แฮแล้วอะไรตอบไกลก็บอกแล้ว
ไม่รู้แฮอะไรจำไม่ได้ค่ะหลับ
แฮดงพงอึนซา
เหรอคะ
วัดอะไรไม่รู้ สวยสวยของกินข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
เหรอ หลงของกินอีกแล้วนะคะ <chuckles>
ไม่หลงลูกอดใจได้
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินหมูอะไรนะคะ
หมูย่าง
หมูย่าง
บุฟเฟ่หมูย่าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในวัดกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินหมูย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญชมแม่แหม่มเที่ยววัดค่ะ
ค่ะ รอบๆหน่อยสิคะ รอบๆอีกทีหนึ่งค่ะสว่า บรรยากาศรอบๆค่ะให้เห็นท่านผู้ชมทั้งหลายที่มาเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะ ทัวร์กำลังลงค่ะสวัสดีค่ะ
มุมไหนสวยนะ
มุมทะเลเนี่ยถ้าไม่มีคนสวยค่ะ
อ๋อ มุมนี้เหรอคะ
มันมองจากที่สูงวัดติดทะเล
อ๋อ มุมนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราลงไปถ่ายกันเนอะแม่แหม่มเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงข้างในวัดแฮดงพงอึนซากันแล้ว วิวทะเลสวยสวย
วิวทะเลต้องขึ้นสูงนิดนึงนะคะ
แต่แม่บอกว่า แม่ไม่ไหวแล้ว เพราะว่า
หัวเข่า
บันไดมันเยอะ
บันไดเยอะหัวเข่าไม่สู้ค่ะ
วัดเกาหลีนิยมสร้างบนภูเขา แต่แม่ไม่ได้เกิดมาเพื่อภูเขา แม่กับวัดเกาหลีก็เลยไม่ใช่ของคู่กัน
ขอ ขอถนอมหัวเข่าดีกว่าค่ะเพราะเดี๋ยวเวลาขึ้นอีก
ไหว้พระ ไกลๆอยู่ตรงนี้ดีกว่า ข้างหลังเรามีวัดเห็นวัดไหมคะ
ระวังระวัง ค่ะพอแล้วค่ะ
ไหว้พระค่ะ ไหว้พระ แล้วเราก็หันไปดูทะเลข้างหลังเราก็มีพระอีกหนึ่งองค์ เห็นไหมพระองค์สีทองทองลิบลิบ
ค่ะสวัสดีนะคะ เอาแค่นี้ไม่ขึ้นและไม่
สวัสดีนะคะ
<chuckles>
เอาแค่นี้ข้างหลังเราก็มีวัดสวยๆแล้วก็
ค่ะ พอแล้วเดี๋ยวตกลงไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โบกมือบ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะ
พระองค์ขาวอยู่นู่นค่ะ บนภูเขาค่ะ
อ่า อ่ะขอพรว่าอะไรเมื่อกี้
ก็อยากถูก200,000เหมือนไปญี่ปุ่นยังไม่ได้เลย
อ๋อจะมาขอที่เกาหลีแทน
ขอที่เกาหลีแทนถ้าได้สอง
อย่าลืมบอกนะคะว่า200,000 บาท เพราะว่า200,000 วอนเนี่ย มันแค่พันกว่าบาทเอง
ขอ200,000 บาทแล้วเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคพอแล้ว
ค่ะ
ขอถูก200,000แล้วจะมาไหว้ท่านอีกจะมาเที่ยวที่นี่ปูซานอีกค่ะ200,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ขอให้ถูก200,000
สม
บาทจริงๆนะคะจะได้มาเที่ยวอีก
จะได้เงิน200,000ไปได้ไงคะ
ก็แล้วแต่ท่านจะมอบให้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องซื้อหวยเหรอคะ
ซื้อหวยก็ได้แต่ท่านต้องทำให้ถูก200,000ค่ะ200,000 บาท
อ๋อ
ปิ๊งให้เราซื้อถูกหวยเลยว่างวดเนี้ย200,000 บาทถูกแน่ๆเลยถูกสลากอะไรประมาณเนี้ย
แล้วปกติซื้อหวยไหมคะ
ไม่ซื้อนั่นน่ะสิคะแต่หมายถึงบางคนก็อยู่ดีก็ถูกเป็นล้านซื้อครั้งแรก
โอ้ ซื้อครั้งแรกครั้งเดียวแล้วถูกเป็นล้านเลยเหร่อคะ
ก็ ใช ก็ของเราก็ไม่ได้ขอล้านเราขอแค่ปิ๊งซื้อหวยตัวนี้นะถูก200,000 บาท แล้วเราก็จะได้มาไหว้ท่านอีกอะค่ะ
<laughs> หลวงพ่อท่านบอกว่าตอนนี้เอายาสลายมโนไปกินก่อนนะคะ
<laughs> พูดเรื่องจริงนะคะองค์พระท่านสวัสดีค่ะ <chuckles>
สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรให้กินคะ
อุ๊ยอุ๊ยร่วง
ลูกซื้ออะไรให้กินคะ พุงออปัง
ปา แหวกว่ายไปมา
พุงออปัง เหมือนในซีรีส์เลยพุงออปัง
แหวกว่ายไปมา ข้างในทำด้วยอะไรคะ
ลองกินดูสิคะ
ไส้ถั่วแดง แป้งทอดกรอบค่ะ
ลองกินสิคะพุงออปังอร่อยไหม
ว่ายไปว่ายมา อืมอร่อยอร่อย
รสชาติเป็นไงอธิบายหน่อย
บอกไม่ถูกอ่ะยังคิดไม่ออก
กรอบๆนิ่ม
ข้างนอกของข้างนอกมันกรอบๆเขาทำได้กรอบแล้วหุ้มด้วยไส้ถั่วแดงอะค่ะ
ๆร้อนๆอุ่นๆกินแล้วตอน
อุ่นๆ ต้องกินตอนร้อนๆค่ะ
กินตอนอากาศหนาวๆกินพุงออปังอุ่นๆแล้วอร่อยอร่อย
อืมลูกกินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ
อืมกัดอีกคำสิคะ
อื
อืม
ม
<chuckles>
อืม อ๋อ แว่นมันเบี้ยวแล้วพอแล้ว <chuckles> แว่น
สวัสดีอีกครั้งนะคะ จากลานสกี อีเดน
อีเดน
เมื่อกี้เราพบกับความประหลาดใจ
อืมค่ะ
คืออะไรคะ ผู้ประสบช่วยเล่าให้ฟัง
โอ้ <laughs> ส้วมไม่เคยเข้าอะค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงคะ
หน้าตามันก็เหมือนส้วมธรรมดานะคะเหมือนส้วมชักโครกที่กระจอกกระจอกอย่างนั้นนะคะแต่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้เปิดไปตึ๊กกระจายมันมีฟอง
แต่ว่า มันมีฟองด้วยเหรอคะ
ฟอดเล ยมีฟองฟอดเรา
โอ้
ก็นึกว่าเขาใส่น้ำยาอะไรให้มันเกิดฟองฆ่าเชื้อโรคแต่มันด้วยความที่เราก็ปวดอยากทำสมาธิ
ค่ะ
เราก็เข้าไปทำสมาธิได้หน่อยหนึ่ง
ออกได้น้องอุนจิ
ได้น้องอุนจิ
แล้วไงต่อ
<laughs> พอเราทำสมาธิเสร็จ ตายแล้วยังไม่ได้เช็ด ฉันจะเช็ดยังไงนะที่ก็แคบ ก็เลยต้องปิดฝาก่อนแล้วลงมานั่งข้างล่างยองๆด้วยความลำบาก เพราะว่าห้องน้ำมันก็แคบ เสร็จแล้ว หาใหญ่ที่กดอุนจิมันไม่มีอ่ะ
ที่กด น้องอุนจิ
มันไม่ยอมลงปรากฏว่าทำยังไงดีเปิดแจ๊ะ
อ๋อ
พี่ขามีใครรู้บ้างว่ากดยังไงกดไม่เป็น
<laughs>
<laughs> ปรากฏว่าทุกคนก็กดไม่เป็น <laughs> ทุกคนก็งงค่ะว่าทำยังไง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ต้องเลยเรียกเจ้าหน้าที่
เออ
มันเป็นฟองค่อยๆลงไปแต่อุท้องผูกค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่ตลกแล้วก็ขำดีค่ะ
ตลกดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเล่นสกีก่อน
แล้วตอน แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอากาศ
ตอนนี้เหรอคะ อากาศก็เย็นๆค่ะ
เย็นๆค่ะมีฝนโปรยๆด้วย
แต่สกี ค่ะ แต่สกีที่นี่ไม่ใช่หิมะแท้ๆนะคะเขาจะเป็นหิมะผสมน้ำแข็งบด <chuckles> แต่ไม่
อ๋อเหรอคะ
โดยรวมไม่น่าเล่นเลยค่ะ ไม่ค่อยสวยค่ะ
อ๋อค่ะ ไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
ไปค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายเนี่ยถ่ายเป็นรูปแล้วเดี๋ยวเธอก็บอกเราไม่ถ่ายรูป
อ๋อถ่ายนี่ อ๋อเหรอ นี่มันพามาดูอะไรเนี่ย
หลอกอีกแล้วหลอก
นี่พามาดูอะไร
หลอกถ่ายคลิป
อะไรอะคะ
ถ่ายรอบๆจ้ะ
มันคืออะไรคะ
เขามีลานกี่ลานคะเนี่ย3-4 ลานค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อไม่ถ่ายรอบๆเลย
คนถ่ายรอบๆก็เจอแต่คนนะคะ
ค่ะก็ให้ดูว่าบรรยากาศที่นี่ว่าเป็นยัง ไงคะ
อ๋อ
แล้วมีกระเช้าด้วยโอ้หนาวแย่เลย
มีกระเช้าด้วย กระเช้าผลไม้เหรอคะ
กระเช้านั่งไปเที่ยวนู่นน่ะเห็นไหมไกลๆนู่นน่ะ
อ๋อ อ๋อก็นึกก็จะเล่นสกีก็ต้องขึ้นกระเช้าสิคะไม่งั้นจะขึ้นไปข้างบนแล้วลงมายังไงล่ะคะ
ขายยังคะน่ะ ถ้าอยากจะลองเล่นมานะคะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ อะไรนะอากาศเริ่มอุ่นฝนเริ่มตกหิมะเริ่มละลาย
เขาบอกว่าพรุ่งนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะอันนี้มันยังผสมน้ำแข็งบด
พรุ่ง สมน้ำแข็งบด เอาค่ะ
<laughs> โอเค
เฮ
บ๊ายบาย
้
ให้เห็นมีหน่อยเห็นมีหน่อยเห็นมีหน่อยมีเปียก
หมีเปียกหมดเลย